คนนะคะกว่า ห้าร้อย คนตีฝ่าวงวงล้อม
เป็นสถานที่จริงนะครับ ที่มีตำนานเล่าขานกันมานะครับ
เชื่อในส่วนของการแบบขับไล่ศัตรูต่างๆ
เจ้าตากวัดลุ่มพระอารามหลวง
อยู่ข้างในหรือข้างนอกพระอาจารย์
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อ๋อ ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
เดินหน้าไปขวามือก็เห็นแล้ว
ครับ
วัดลุ่มพระอารามหลวงสมเด็จศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน
ครับ ครับผม
วันที่ยี่สิบแปดธันวาของทุกปี
เดี๋ยว ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองและก็พ่อค้าประชาชนข้าราชการอะไรต่างๆก็จะมาวางไอ้พุ่ม
ทางพุ่มที่นี่สักการะอ๋อครับ
พานพุ่มที่นี่สักการะ ตรงนี้
อืม
ทุกปี
ครับ
ผู้ว่าคนไหนมาก็ต้องมาที่นี่
มาที่นี่นะครับ ครับผม เดี๋ยวพระว่างก่อนหลังจากถ่ายเสร็จจะแวะมาหาพระอาจารย์ก็เดี๋ยวขออนุญาต
เออ
อ่าทราบประวัติเล็กน้อยครับ
นะ
ของวัด ทราบประวัติวัดเล็กน้อย
ประวัติวัด
ใช่ครับพระอาจารย์
จริงๆอะวัดอะมันมีมานานแล้ว
ใช่ไหมครับ
เออก็เกี่ยวกับวัดที่นี่ก็คือวัดลุ่ม
ครับ
ไม่รู้ใครไม่รู้ใครใครถวายหรอก
ครับ
เออคือประวัติเขาไม่มีใครไม่รู้ว่าใครถวายมา
อืม ครับเกี่ยวข้องอะไรกับพระเจ้าตากบ้างนะครับ
แต่ตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าตากท่านมาพักตรงนี้ก็น่าจะหลัง กรุงศรี
ครับ
แตกตอนนั้นน่ะท่านก็ อพยพเลิกพาไพร่พลท่านมานะมาพักอยู่ที่นี่ประมาณเดือนหนึ่งวัดก็คงจะไม่เป็นวัดหรอกจะเป็นพื้นที่ตรงที่เนี่ยมันเป็นราบลุ่มลุ่มน้ำ
ครับ ครับ เป็นเขต ครับอืม
ตรงนี้ ประวัติของวัดอะนะ
ครับอาจารย์
เออ
ส่วนมากถ้าเกิดประชาชนมาขอหรือมากราบไหว้กัน
มันไม่อยู่ที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากมีประวัติอยู่เออเราไปดูที่นั่นแหละ
ครับผมอาจารย์
เออมันจะมี แบบเขียนไว้ นิดหน่อยแต่ก็ตรงนี้ที่ป้ายเราไปถ่ายถ่ายไว้
อ๋อ
นะ
ครับผม
เอออ่ะ
ขอนมัสการครับอาจารย์
อ่ะเจริญพร
สวัสดีครับพี่ อันนี้ อันนี้ทำยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็ มีเรียกจานในจานในสิบบาทครับจานละยี่สิบ
ครับ อย่างนี้สิบเอาไปทำอะไรครับเนี่ย
ยน
เชื่อกันว่า
ยนวัด ยน
โยน
โรยแล้วก็ มีลาบมีอะไร
อ๋อ เอาไปโยนให้ลงบาตรให้เข้าบาตรงี้ไหมครับ โอเคครับ โอเค
ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูนะคะสิบบาท
โอเคครับ ก็เป็นการแลกเหรียญมานี้เพื่อโยนโยนเสี่ยงทายนะครับ ก็จะมีที่เสี่ยงทายอยู่ทางด้าน อ่า ขวามือนะครับท่านผู้ชม
ค่ะนะคะในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเลยก็คือเราจะมาโยนเหรียญเสี่ยงทายกันนะคะ ว่าเออจะมีโชคลาภหรือเราจะสมปรารถนาในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลองเสี่ยงทายกันดูนะคะทุกคนไม่ซีเรียสนะผมก็ไม่ได้เก่งแม่นในการโยนสักเท่าไหร่
โอเค
ไม่โดนสักครั้งเลย ไปไกลมากนะคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ต้นสะตือนะคะอยู่ในวัดลุ่ม นั่นเองนะคะวัดลุ่มใช่ไหมชื่อ
วัดลุ่มมหาชัย
วัดลุ่มมหาชัยนะคะเป็นต้น่สะตือที่เชื่อกันว่าพระเจ้าตากสินนะคะท่านใช้ในการผูกช้างนะคะในการเดินทัพในอดีตนะคะซึ่งเมื่อหลังจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์พระอาจารย์แล้วนะคะก็จะมีการพูดถึงการเส้นทางการเดินทัพนะคะของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนะคะ
ใช อืม ครับ อือฮึ โอเค
นี่ก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปกราบสักการะ นี่นะคะเราอยู่กันที่เขาเรียกว่าเป็นรูปปั้นจำลองนะคะช้างพังคีติคีรีบัญชรอ่านะคะเป็นช้างศึกนะคะก็คือเป็นช้างศึกคู่พระไทยในการเดินทัพครั้งนี้นะคะในการเข้าตีเมืองจันทบุรีนะคะและตราดจนสำเร็จนะคะก่อนจะย้อนกลับไปที่กรุงศรีอยุธยานะคะโดยการเดินทางไปทางทะเลนั่นเองก็คือท่านเนี่ยได้แบบนำนะคะไพร่พลนะคะกว่าห้าร้อยคนตีฝ่าวงวงล้อมนะคะของพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยานะคะมุ่งสู่ชายทะเลฝั่งตะวันออกโดยเส้นทางของจังหวัดก็จะเป็นนครนายกนะคะปราจีนบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทรานะคะชลบุรีนะคะจนมาตั้งค่ายชุมนุมพลนะบริเวณที่นี่เลยนะคะวัดรุ่มมหาชัยชุมพลนั่นเองนะคะก็เลยเป็นที่มาของชื่อแบบต่อท้ายของวัดลุ่มนั่นเองนะคะว่า
อืม
มหาชัยชุมพลนะคะ
เป็นชัยที่ยิ่งใหญ่ประมาณนี้เปล่า
ใช่นะคะก็นี่นะคะสามารถมาถวายนะคะกล้วยอ้อยช้างได้นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าถามหาว่าถ้ามาที่นี่จะได้เจอช้างจริงๆไหมไม่ไม่มีนะคะจะมีแค่รูปจำลองไว้ให้เราขอพร
อืม ชัยชนะ ครับ ก็อีกสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่จริงนะครับ ที่มีตำนานเล่าขานกันมานะครับ ในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้นนะ ท่านเชื่อกันว่ายังไงนะครับน้องอิ๋ม
ก็จะมีการนำช้างค่ะช้างศึกนะคะมาผูกไว้ที่ต้นสะตือนี้แล้วก็เป็นเส้นทางของการเดินทัพนะคะ
อ่า ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นเส้นทางไปไปแบบไปเมืองจันทร์หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เส้นทางเดินทัพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ ก็ต้นสะตือแห่งนั้นก็คือต้นนี้นี่เองนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมเปรียบเทียบกับตัวของผมเองแล้วนะครับ เป็นต้นที่ใหญ่โตมาก แล้วก็ แผ่กิ่งก้านสาขาออกแบบ อาณาบริเวณที่ อ่า กว้างใหญ่มากครับ ซึ่งวัดก็มีกุศโลบายในการจัดก็คือ ช้างนะครับ ประดิษฐานก็คือรูปปั้นช้างที่อยู่ใกล้กับต้นสะดือสะตือ
สะตือ
นะครับ ซึ่งเป็นต้นจริงๆเลยเนี่ยครับ ก็กราบสักการะนะดูแล้วร่มรื่นสวยงามมากครับ เหมาะแก่การกราบไหว้ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมก็จะไปเสี่ยงทายซิมซีเพื่อในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ไปเลย ก็หลังจากที่ไปบูชานะครับ ธูปเทียนดอกไม้มา ก็มาเชิงเทียนก็มาจุดเทียนก่อน นะครับ ก็พร้อมกันนั้นก็จุดธูปไปด้วยเลย ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปติด สำหรับมาที่วัดลุ่มมหาชัยครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นศาลของสมเด็จพระเจ้าตากก็จะขอเสี่ยงทาย เซียมซี นะครับ ในการที่จะในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วกันนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งมีป้ายที่เป็นบอกว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอเสี่ยงทายสักเล็กน้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วสิ่งที่ได้นั้นคือหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเลขเสี่ยงทายนี้จะดีจะร้ายหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่คือคำทำนายของ เซียมซี ที่เราได้เสี่ยงทายไปนะครับ ซึ่งมีเยอะมากนะครับ ในส่วนของกับผมนั้นก็จะเป็นลักษณะนี้ ยี่สิบเอ็ด ครับ ก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบน อ่า เขาเรียกว่าศาลานะครับ ศาลาที่มีประดิษฐานของพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ อยากจะกราบไหว้สักการะก็จะมี อ่า ที่อยู่ข้างหน้านะครับ แต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นเลยในการที่ถวายของสมเด็จพระเจ้าตากสินที่เชื่อกันว่านะครับ ในเรื่องของ อ่า อาวุธนะครับ มีลักษณะของ อ่า พานพร้อมกับดาบ แล้วก็มี อ่า ดอกไม้นะครับ ซึ่งถวายพระองค์ท่านนะ สำหรับผมก็มาครั้งแรกก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ก็จะขอถวาย อ่า ในสิ่งที่เป็นของนักรบนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณนั่นก็คือ โดยส่วนตัวผมก็เป็นทหารอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวไปถวาย อ่า ดาบแด่พระเจ้าตากสินกันครับ โอเค
ส่วนของตรงนี้นะคะก็มีการนำนะคะเออดาบพระแสงนะคะมาถวายในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะคะมีการเขาเรียกว่าเรียกว่าพิธีชัยมงคลพิเศษขึ้นนะคะแล้วก็ดาบที่อยู่ในตู้นี้นะคะจะตรงตามหลักโบราณความมาเป็นมงคลมหามงคลโบราณอย่างมากเลยโดยพระแสงนะคะจะทำจากเหล็กน้ำพีนะคะเชื่อในการเรื่องปัดเป่าพวกอาถรรพ์สิ่งชั่วร้ายความอยู่ยงคงกระพันนั่นเองนะคะส่วนต่อมาเลยที่เราจะมองเห็นอย่างชัดเจนนะคะก็คือด้ามพระแสงนะคะด้ามพระแสงนะคะจะทำจากไผ่โบราณนะคะเชื่อในส่วนของการแบบขับไล่ศัตรูต่างๆนะคะต่อมานะคะก็ปลายนะคะปลายด้ามดาบพระแสงนะคะเป็นรูปบัวตูมนะคะทำจากเครื่องเงินนั่นเองนะคะนี่ ว้าว นะคะทำจากเครื่องเงินนะคะ ก็จะทำให้แทนเกี่ยวกับปัญญาความเฉลียวฉลาดนะคะการมีสติปัญญานั่นเองนะคะเพราะว่าเหมือนความเฉียบแหลมแหลมคมนะคะปัญญาแหลมคม แล้วก็มีดอกบัวตูมนะคะซึ่งแบบว่า มีฉัตรล้อมรอบด้วยนะคะ จะถือกับว่าสิ่งนี้เป็นเปรียบเสมือนกับเป็นศูนย์รวมของจักรวาล เป็นเครื่องหมายของสวรรค์นั่นเอง ต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นฝักนี่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ฝักนะคะจะทำจาก ไม้สักทองนะคะ เชื่อกันว่ามีความหมายดีมาก เพราะหมายถึงสักกะ ซึ่งหมายถึงกับพระอินทร์นั่นเองนะคะ ที่อยู่สูงสุดของสวงสวรรค์นั่นเองนะคะ แล้วก็คำว่าเป็นไม้สักเนี่ยก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็หมายถึงยศถาบรรดาศักดิ์เกียรติศักดิ์ศักดิ์ศรีหรือความเป็นความหมายในแง่ดีด้วย ส่วนอานิสงส์นะคะ ถ้าใครมาแล้วมีโอกาสได้ถวายเกี่ยวกับศาสตราวุธนะคะ พวกดาบพระต่างๆเขาจะเชื่อกันว่าหนึ่งจะมีอานิสงส์ทั้งห้าประการด้วยกันนะคะหนึ่งนั่นก็คือความเพียรนะคะ ทุกคนจะได้แบบในส่วนของความเพียรมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แล้วก็สองเลยก็คือขันติแบบหมายถึงแบบเหมือนอดทนอดกลั้นนะน่าจะใช่ใช่ไหมเรื่องนี้ แล้วก็มาก็คือศาสตราก็คือความไมตรีนะคะ แล้วก็ศาสตราอีกอันนึงก็คือเป็นปัญญาอันยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็ประกอบด้วยอีกหนึ่งอย่างเลยในด้ามนี้ก็คือญาณอันเสมอด้วยแก้ววิเชียรนะคะ ก็ถือว่าถ้าใครมีโอกาสที่จะถวายนะคะ ก็สามารถที่จะ มาถวายท่านได้นะคะ ในเรื่องของศาสตราวุธก็ถือว่าขึ้นชื่อในเรื่องของการแบบ ในเรื่องของการถวายให้กับสมเด็จพระเจ้าตากสินอยู่แล้วนะคะ